ลาเบรกยังคะยังใช่ไหมคะ
ยังยังยัง
โอเค
ไปต่อเลย
ถ้างั้นเราจะไปต่อในส่วนของหัวข้อต่อไปเลยดีกว่าค่ะพี่ทอฟฟี่
หัวข้อต่อไปคืออะไรฮะน้องนิว
หัวข้อนี้เราจะมีพิธีกรร่วมอีกท่านหนึ่งนะคะ จะมาเป็นพิธีกรในวันนี้กับเราด้วยนะคะก็
ว้า เฮ้ยเรามีพิธีกรใหม่เหรอ
ขอเชิญพี่วิค่ะ คุณสาวินีพิมพ์หนูนะคะ
อ๋อ สาวินีพิมพ์หนูขึ้นมาหน่อยเร็ว
มาเป็นพิธีกรร่วมนะคะ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
อ๋อแปลว่า
เฮ้ยคนนี้เฮ้ยคนนี้ใช้ได้มีแฟนคลับคนนี้ใช้ได้มีแฟนคลับ เอ้ยหนึ่งหยอดหนึ่งหยอดหนึ่งหยอด
โอเค
หยอดเก่งหยอดเก่ง
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะพี่วิขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเค
เดี๋ยวจะขอส่ง เวทีต่อให้พี่วีแล้วก็พี่ทอฟฟี่นะคะ ได้พูดคุยกันในหัวข้อต่อไปนะคะ
อ่ะ
ในเรื่องของทำความรู้จักการออกแบบ การเป็นนักแสดงนักเต้นนักศิลปะในอาชีพนะคะ ของคนตาบอดที่คุณอาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะคะใช่ค่ะซึ่ง
โอ้ชื่อยาวมาก หนูลงได้เลย
เราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรของเรานะคะ ก็คือพิธีกรของเราในวันนี้ค่ะ คุณทอฟฟี่นะคะ <laughs> คุณโสพลทับกลองค่ะ เดี๋ยวขอมอบเวทีให้กับพี่ทอฟฟี่แล้วก็พี่วิเลยนะคะ
เฮ้ยไม่มีเสียงตบมือเลยให้ตบมือหน่อยเออโหเรานะปฏิบัติไม่เท่ากันนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวทักทายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วินะคะ สาวินีพิมพ์หนูทักทายอย่างเป็นทางการนะคะ อีกครั้งค่ะเป็นกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทางสมาคมเราเนี่ยนะคะสมาคมคนสายตาเลือนรางประเทศไทยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ วิมารับตัวแทนเป็นพิธีกร สมทบนิดนึงเนาะเพราะว่าหัวข้อเนี่ยนะคะเป็นหัวข้อที่ พิธีกรเราเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่จะมาถ่ายทอด แล้วอยากขอถามนิดนึงค่ะ เชื่อว่าทุกคนในนี้ค่ะ ต้องรู้จักน้องทอฟฟี่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะไหนใครรู้จักบ้างขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เฮ้ยผมอันนี้นี่ดังพอสมควรนะโอเคขอบคุณมากครับ
นั่นคือ
ไม่เสียแรงที่ให้ขนมกิน
FC คุณนะเนี่ย FC คุณทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่า
วันนี้พี่วิอยากรู้ Exclusive นิดนึง เนื่องจากว่า ติดตามละครทางช่องไทย PBS
อืม อ่า
เรื่องอะไรคะ มีใครชมบ้างคะ เรื่อง Sweet Sensory มีใครชมบ้างคะในที่นี้
อ๋อ ไม่ชมก็ตบมือหน่อยก็ได้
ตบมือหน่อยก็ได้
<laughs> เดี๋ยวค่อยกลับไปชมกันนะ
โอเค นิดนึงนะทีเนี้ย พี่อยากให้น้องทอฟฟี่เล่าหน่อยถ่ายทอดในมุมของการที่เป็นนักแสดงละคร
อ่า
ทีวีนะคะ ว่ายากง่ายยังไง แล้วก็มีวิธีการจำบทยังไง เนื่องจากเรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
นิดนึงเลย แล้วก็รับบทเป็นอะไรด้วย
อ๋อโอเคในเรื่อง Sweet Sensory เองต้องเล่า background ก่อนคือ
ค่ะ
ทางไทย PBS เองอ่ะพี่วีคือเขามีโครงการที่ชื่อว่า Drama for All
ค่ะ
ซึ่ง Sweet Sensory เนี่ยมันเป็นหนึ่งในโครงการ Drama for All ซึ่ง Drama for All เนี่ยจริงๆจริงๆมันเชื่อมโยงกับสมาคมนะว่าเพราะว่าเรื่องแรกที่เขาทำอ่ะเป็นเรื่องของคนสายตาเลือนรางเลยไม่รู้
พี่ติดตามชมอยู่ปี64จำได้ ที่นางเอกชื่อวิรินด้วย
เรื่อง ใช่ไหมเพราะว่ามันชื่อเรื่องความทรงจำใหม่หัวใจเดิมเพราะเหมือนแบบตัวพระเอกเองอ่ะค่อยๆเสียการมองเห็นเป็นคนสายตาเลือนรางแปลว่านั่นอ่ะคือเรื่องแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นละครเกี่ยวกับคนพิการอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ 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 ค่ะของโปรเจกต์นี้เนาะ
ของโปรเจกต์นี้แล้วก็โปรเจกต์นี้มันถูกต่อยอดมาเป็นซีซั่น2อย่างเงี้ยครับสุดท้ายในโปรเจกต์นี้มันก็จะมีเรื่องของความหลากหลายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ต่างความพิการต่างประเภทไปความพิการทางการได้ยินทางพิการอะไรก็ว่าไปแต่เรื่อง Sweet Sensory เนี่ยมันจะรวมเรื่องของความมองไม่เห็นเพราะตัวละครเอกเนี่ยคือนางเอก
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับนางเอกคือผู้หญิงที่มองไม่เห็นคนหนึ่งอย่างเงี้ยครับแต่ว่านางเอกเนี่ยมีความฝันในการที่อยากเป็นเชฟ
ใช่ค่ะ อ่า
แต่ว่าเหมือนในมาตรฐานสังคมครับเราอาจจะเคยเจอว่า เฮ้ยมองไม่เห็นแล้วเนี่ยเราจะไปเป็นเชฟได้ยังไงพี่วิ
ใช่เลยค่ะใช่
นึกออกไหมแปลว่าละครเนี่ยเราพยายามตีแง่มุมใหม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อมองไม่เห็นถ้าเราอยากเป็นเชฟอ่ะแล้วการเป็นเชฟที่มองไม่เห็นเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำยังไงได้บ้าง
อ่าน่าสนใจ
แปลว่ามันเห็นไหมมันก็เข้ามาว่า sweet sensory เรื่องรักหลากรสแปลว่าเขาจะใช้เซนส์ต่างๆเนี่ยในการที่ไม่ใช้ตา
อ๋อ ใช่ค่ะ เพราะเมื่อประสาทตาหายไปแล้ว
มันก็จะมีเรื่องของอะไรฮะอะไรครับทุกคน
อ่า ประสาทด้านอื่นมีใครรู้มั้งมีประสาทอะไรมั้งคะนอกจากตาแล้วเราหายไปแล้วเราจะเหลือประสาทอะไรมั่งหู
มีอะไรอีกมีอะไร หูใช้หูทำอะไร
อ่า
ฟัง
อ่าจมูกไหมจมูกดมกลิ่น
จมูก โอ้ขยันตอบแต่ไม่มีรางวัลให้นะโทษที
<laughs> น่ารักมากเลยทุกคนน่ารักมาก
นี่แหละมันก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่เขาทำอย่างนั้นเพื่อ
ค่ะ ลิ้นลิ้มรส
ริมรสนะครับ
อย่างนี้ถ้ามาขนาดนี้ถามเลยใครชอบทำอาหารตอนนี้
ใครชอบทำอาหารบ้าง
ตบมือดีกว่าเพราะมองไม่เห็นเนาะลื
ตบมือดีกว่าอย่ายกมือเลยตบมือกันดีกว่าเรามองไม่เห็นเหมือนกันตบมือ
ม แล้ว นางเอกเรื่องนี้เขามองไม่เห็นแล้วเขาทำอาหารเนี่ยแล้วพวกเราอ่ะ มีวิธีแบบในการทำอาหารนะคะ ยากง่ายไหมอะคะยากมากไหมตบมือหน่อย ไม่ยากโอ้
ไม่ยากเห็นไหม
เก่งน่ารักมาก
แปลว่าในแง่มุมนี้เห็นไหมว่าจริงๆแล้วว่าถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในวงการของคนแบบคนมองไม่เห็นเองอ่ะเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีมากมากมากมายมากเลยที่ทำให้เราทำอาหารได้ใช่ไหมแต่ว่าประเด็นคือตอนนี้เราพยายามที่สื่อสารให้กับคนข้างนอกรู้หมายถึงว่าคนในสังคมที่มองเห็นปกติเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย่
ค่ะ ค่ะ ใช
สำคัญคือเพราะว่า คนมองเห็นเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่มีเพื่อนตาบอดนะหรือเป็นเพื่อนที่แบบสายตาเลือนรางหรือมีความบกพร่องอะไรบางอย่างใช่ไหมครับพี่วิ
ค่ะใช่เลย
ซึ่งเขาอาจจะไม่มีความเข้าใจหรืออาจจะมีความเชื่อบางอย่างเกี่ยวกับความพิการนั้นๆแปลว่าละครนะครับมันจะเป็นสื่อที่ทำให้คนมีความเข้าใจในเรื่องของความพิการมากขึ้นแปลว่า
ถ่ายทอด
Sweet Sensory เนี่ยมันก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่จะถ่ายทอดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงฉันมองไม่เห็นฉันก็ทำอาหารได้ นะครับ
ค่ะ
โอเคอันนี้คือเรามุมนางเอกแล้วแต่ส่วนทอฟฟี่นั้น
อ่า บทบาทของทอฟฟี่คืออะไรพี่วิอยากรู้แล้วแล้วทุกคนก็อยากรู้แล้ว
มาแล้วผม มาแล้ว มันมีอาชีพหนึ่งของความพิการก็คือ
อ่า
เฮ้ยถามหน่อยถ้าเรานึกถึงอาชีพความพิการมีอาชีพอะไรบ้าง
นวด
นวดไม่ได้เป็นนวดเอาใหม่มีอะไรอีก ไม่ได้รับหน้าที่ขายลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ร้องเพลงไม่เป็นน่ะ
ไม่
เป็นไม่เป็นหุยเดี๋ยวแย่งอาชีพพี่เขา
ไม่มีสิ
เป็นนักชิม
นักชิม
ยังไม่ใกล้เคียงไงเอาแบบมีหนังสือเยอะๆมีหนังสือเยอะ
อยู่
อะไรนะ ไม่ใช่ มีหนังสือเยอะๆแบบเท่ๆหน่อยเท่ๆหน่อยเท่ๆหน่อย มันอะไรยังไม่ใช่ไม่อ่านหนังสือ <laughs> ให้อีกทีให้อีกที
<laughs> โอเคเฉลยดีกว่าในเรื่องนี้ทอฟฟี่รับบทเป็นอะไรคะ
เป็นทนายความ
ทนายความนะ
เอ อ นี่ผมเป็นทนายความนะฮะเป็น อ่า ซึ่งจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะคนตาบอดก็มีอาชีพทนายความถูกต้องไหมแต่ว่าอันนี้แหละตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่กำลังจะถ่ายทอดบทบาททนายความตาบอด
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับใช่คือเราไปรับบทเป็นเพื่อนนางเอกเป็นทนายความที่แอบหลงรักเพื่อนอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืมแบบนี้นี่เองนะอืม
ประมาณนั้น
ค่ะแล้วความยากง่ายในการท่องบททอฟฟี่ทำยังไง
ความยากง่ายซึ่งจริงๆคนอาจจะไม่รู้นะจริงๆแล้วบทละครทุกคนมันยาวมากเว้ยหมายถึงว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้อ่านแค่บทตัวเองแต่เราต้องอ่านบททุกคน
ค่ะ ทั้งเรื่องทำความเข้าใจก่อน
ทั้งเรื่องถ้าเปรียบเป็นแบบเป็นหน้ากระดาษอะ
ค่ะ
ประมาณแบบ เขาเรียกว่า30หน้า
โอ้การบ้านใหญ่นะ
ซึ่ง 30หน้าใหญ่มากซึ่งเราต้องจำทุกรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างหรือว่าจริงๆก่อนที่เราต้องมาจำบทอะพี่วีจริงๆแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นนักแสดงจริงๆอะการท่องบทมันไม่ใช่สาระสำคัญขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
เพราะสุดท้ายเหมือนกันทั้งหมดอาจจะแบบฉันชื่อแต่ถ้าเราไม่เข้าใจว่าบทเนี้ยกำลังสื่อสารอะไรอะก็ไม่ได้
ถูกต้อง
แปลว่าในฐานะนักแสดงก่อนที่เราจะได้บททุกครั้งอะครับ เราจะได้รับมา brief มาประมาณหนึ่งแล้วบอกว่าเราโอเคมันจะมีบทประมาณนี้แต่ว่าหน้าที่ของนักแสดงเบื้องต้นนะครับเราต้อง research ก่อน
อื
research คืออะไรหาข้อมูลของ
ม ตัวละครตัวนี้ไหมคะ
ทนาย ทนายหลายๆแบบ
อ่าค่ะ
เพื่อจะเอาข้อมูลนี้มาแปลงอีกทีว่าเราอยากเป็นทนายแบบไหน
เนาะเราสามารถคิด character ของตัวเองได้
คิด character ตัวเองได้เพราะอย่างเงี้ยครับว่าเราจะเกาะเป็นธนาคารไม่มีทนายความดีกว่า
อ่า ค่ะ ไม่ใช่ละ
โอเคทนายความแบบไหนเงี้ยครับมันก็คือแบบก่อนที่เราจะได้บทมาเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจของตัวละครก่อนหรือว่าในคลาสอย่าง
<laughs> ค่ะ
acting ก็จะช่วยเราได้อย่างเงี้ยครับซึ่งในการอ่านบทเองอ่ะ
ค่ะ อืม
เหมือนทุกคนใช้เลยเหมือนเดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นเนาะแต่ก่อนมันแบบว่าถ้าเราเคยเห็นนะแต่ก่อนมันจะมี เราเปิดชีต
อ่ะ
หรือเปิดกระดาษแบบปุ๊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 บนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราทำอย่างไรไม่ได้แปลว่าทอฟฟี่ใช้ในการอ่านไฟล์ PDF
ใช่ โดยใช้โปรแกรมเสียง
โปรแกรมเสียงในการอ่าน
อืมช่วยได้มาก
ช่วยได้มาก
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับในการที่เราต้องอ่านบทจำบทท่องบทอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ในวิธีนั้นซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับพี่วี
ค่ะ อืมดูเป็นการบ้านที่หนักอยู่นะ
สำคัญคือเราอย่างนี้ว่าหลักของการแสดงคือ
ค่ะ
มันมีทฤษฎีการแสดงหนึ่งทุกคนเขาบอกว่าการแสดงอ่ะไม่ได้สอนบอกว่าฉันต้องแสดงแต่การแสดงคือทำให้เราไปเป็นธรรมชาติอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเรา
ค่ะ อ่าอย่างนี้นี่เองคือที่เขาเรียกว่ามี inner จิตวิญญาณต้องมาเนาะเรารับบทนี้ตัวนี้ปุ๊บเราต้องเป็นตัวนี้ให้ได้
ใช่ ใช่ ซึ่งมันแง่มันดีต่อคนมองไม่เห็นนะพี่วีเพราะว่าตัวคนมองไม่เห็นเองอะเมื่อเรามองไม่เห็นแล้วใช่ไหม
ยังไงยังไง ค่ะ
บางทีเราจำคนปกติเนี่ยเราจำ character จากอะไรจากการเห็น
อ่าใช่ภาพจำ
ภาพจำบางอย่างหรือเราเรียนรู้
อืม
copy สิ่งนั้นสิ่งนี้จากการเห็นเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเมื่อเรามองไม่เห็นเนี่ย
ค่ะ
สิ่งเนี้ยข้อมูลชุดเนี้ยมันจะน้อยลง
อ๋อแล้วทำยังไงอ่ะวิธีของทอฟฟี่อ่ะ
เนอะ ซึ่งการแสดงมันจะช่วยเราเพราะว่าเราสามารถเข้าไปเรียนรู้ทั้งกายภาพทั้งอารมณ์อะไรบางอย่างของตัวละครได้ค่อนข้างดีหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของกายภาพนะเพราะว่าเหมือนเมื่อเรามองไม่เห็นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ภาพจำหรือภาพบางอย่างมันค่อนข้างมีคลังน้อย ว่า
อืม
ทนายต้องยกมือแบบนี้ เป็นกุ๊กต้องยกทำมือแบบนี้เดินแบบนี้นึกออกไหมฮะอะไรเงี้ยแปลว่าผมรู้สึกว่าการแสดงเนี่ยมันทำให้คนมองไม่เห็นเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่ามี
อ๋อ ค่ะ
movement ที่ดีขึ้นหรือกายภาพที่ดีขึ้น
อ่ะ
นอกจากแบบ ไม่ใช่เหมือนวิธีที่เราแบบเราจะเจอกันว่ามารยาทไทย
ใช่ใช่
ใช่ไหมว่าหวัดดีอย่างนี้อะไรเงี้ยซึ่งมัน
อ่า มัน
ใช้ไม่ได้จริงขนาดนั้นอะไรเงี้ย
คือทอฟฟี่กำลังจะสื่อว่าร่างกาย movement ของเราเนี่ยสามารถสื่อถ่ายทอดออกไปได้
อ่าใช่เพราะว่า
ใช่ไหมทีนี้
โอเค
เพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะว่าจริงๆแล้วมันสำคัญนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากายภาพหรือภาษากายบางอย่างเนี่ยมันค่อนข้างส่งผลเพราะสุดท้ายเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าในสังคมที่เราอยู่อะครับพี่วิเราไม่ได้อยู่ในสังคมที่อยู่กับคนมองไม่เห็นอย่างเดียว
ค่ะ ใช
ใช่ไหมแปลว่า
่
ภาษากายมันจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร body language ในการที่
อ่า
เขาเรียกว่าเสน่ห์
เป็นเสน่ห์
เสน่ห์ที่คนมองเข้ามาหรือบุคลิกบางอย่าง
อ่ะพูดง่ายๆบุคลิกภาพ
บุคลิกภาพบางอย่างที่แบบเราอยากเข้าไปคุยกับเขาไหมหรือตอนนี้เราพร้อมที่จะให้เขาเข้ามาหาเราหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยครับพี่วิ
ทีนี้เบรกมันจะเป็นการเข้าสู่ อีกบทบาทหนึ่งของทอฟฟี่นอกจากของละครนักแสดงไปแล้ววิจะถามทอฟฟี่เพิ่มเติมว่า
โอ้ย
อีกบทบาทหนึ่งของทอฟฟี่ก็คือ นักอะไรนะศิลปะการแสดงนักเต้นใช่ไหมคะเป็นนักเต้นไหนลองเล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังหน่อยให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
เป็นนักเต้นนะ อ่า ซึ่ง base ทอฟฟี่เองอ่ะต้องไล่ก่อนว่าก่อนที่ทอฟฟี่มาเป็นนักแสดงอะพี่วิคือทอฟฟี่
ค่ะ ค่ะ
base หลักๆคือทอฟฟี่อ่ะเป็นนักแสดงละครเวทีมาก่อน
อืมเริ่มต้นนี่คือจุดเริ่มต้น
อ่า คือจุดเริ่มต้นเมื่อประมาณแบบ ปีนี้ปีเท่าไหร่นะ2023ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ย้อนไปประมาณ10ปี10ปีพอดี
10 ปีที่แล้วเลย
10 ปีพอดีเพราะเหมือนเรา มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญเนาะที่เราแบบสนใจเรื่องการแสดงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเรียนการแสดงที่ไหนอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อ
มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้ทำกลุ่มละครกลุ่มหนึ่ง
ค่ะชื่อว่ากลุ่มอะไรเอ่ย
ขึ้นมาชื่อตอนนั้นชื่อว่า Blind Theater
บายเธียเตอร์มีใครรู้จักไหมคะบายเธียเตอร์
เออ Blind Theater เออไม่มีใครรู้จักอะไปต่อดีกว่า
ไม่มีเนาะ <laughs> ไปต่อดีกว่า
ไปต่อจะ dead air อีกเออ
ค่ะค่ะ
อันนี้ครับก็เป็นเรื่อง Blind Theater หมายว่าเราสนใจว่า ทำไมเราไม่เจอคนตาบอดอะในโรงละครเลยหรือเราทำไมเราไม่เจอคนตาบอดในพื้นที่ต่างๆที่เป็นเรื่องของแบบการแสดงเลยอย่างเงี้ยพี่วิมันเลยเป็นทางนั้นต้องมาถามว่าทำไมแล้วเราก็มาเจอว่า
ค่ะ
เขาเข้าไปอ่ะสมมุติพี่วีเข้าโรงหนังใช่ไหมพี่วิฟังได้แค่เสียง
ค่ะ ถูกต้อง
แต่จริงๆความสนุกอ่ะมันคือ CG ที่มันอยู่ด้านหน้า
อืมใช่เลยใช่ใช่ค่ะ
นึกออกไหมซึ่ง เราไม่ต้องเข้าไปก็ได้นึกออกไหมเราให้เพื่อนอัดเสียงมาให้เราฟังก็ได้
อืม ใช่
เห็นไหมอะไรเงี้ยแปลว่าเราก็มาเจอโจทย์นี้ว่าสุดท้ายเนี่ยพอเขาดูไม่สนุกไงแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับการที่เขาต้อง
เข้าไปในโรงหนัง
พาตัวเองอ่ะ ออกไปเพราะผู้คนต้องเข้าใจนะว่าเหมือนแบบกว่าเราจะออกมาหรือเอาเดินทางมันยากนะพี่วิ
อืม ใช่ค่ะ
นึกออกไหมแปลว่าถ้าเราไปเจอแบบแค่ไปนั่งฟังเสียงมันก็ยังไงอะนึกออกไหม
อยู่บ้านฟังที่บ้านก็ได้
นั่นแหละมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราอยากทำละครที่ ให้คนมองเห็นและคนมองไม่เห็นเนี่ยสามารถ ดูละครด้วยกันได้
อ๋อก็คือมีกิจกรรมร่วมกัน
ใช่แล้ว
อ่า
มันเลยเกิดเป็นละครที่ชื่อว่า Bright Theater เป็นละครเวที6มิติ
หกมิติโอ้
6มิติคืออะไร6มิติมีอะไรรูปรส กลิ่นเสียง และจินตนาการ
อ๋อค่ะค่ะ
รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและจินตนาการ
ค่ะ
เนี่ยครับเพราะว่าถ้าเรามี sense พวกนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ย
อ่า
กลิ่นเสียงรสชาติต่างๆเนี่ย
อ่า
มันจะทำให้เราเกิดภาพที่เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ถึงคุณเห็นหรือคุณไม่เห็นน่ะ ถ้าวันนี้คุณได้กลิ่นที่เหมือนกันคุณก็จะมีจินตนาการที่เหมือนกันคุณได้ยินเสียงคุณจะนึกถึงจินตนาการที่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งนี้
อ่าถูกต้อง
เราเลยเอาสิ่งนี้เข้ามาเป็น Blind Theater ในการที่เราออกแบบโรงละครที่ให้คนเหมือนสมมติว่าพี่วินั่งอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่ นั่งอยู่ นั่งอยู่ในโรงละครเลยนะแต่มันมีตัวละครอ่ะวิ่งอยู่รอบๆตัวพี่วิหมดเลย
ค่ะ อ๋อคือแล้ว
เหมือนพี่วิอยู่ในฉากละครนั้น
เขาก็มาอยู่ข้างๆเราเลยเหรอคะ
ใช่
เขาจะมาแหกปากมาแวก
ใช่พี่วิอะไรมาจับตัวพี่วิมาอันนั้นหรือเป็นฉากแบบ
อ๋อเหรอคะคือสัมผัสเลย
พี่วิตอนนี้พี่วิลวนลามผมอยู่ครับบนเวทีทุกคน
อ๋อ ลวนลามลวนลามอย่างนี้แล้วใช่ไหมอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเขาบีบผมใหญ่แล้วตอนนี้เอานั่นนะครับประมาณนั้นครับก็นั่นแหละมาเป็นคอนเซปต์แรกเนาะที่เราเจอว่าโอเคเฮ้ยก็เป็นนักแสดงได้นี่แต่แค่บิดวิธีหน่อย
อ่า อ๋อ อ๋อค่ะเปลี่ยนรูปแบบการถ่ายทอด
นึกออกไหมครับนั่นคือเป็นจุด นั่นคือคอนเซปต์และว่าโอเคเราเจอวิถีทางที่เราอยากเป็นนักแสดงแต่ว่าการเป็นนักแสดงที่ดีอ่ะมันมีองค์ประกอบเยอะเช่น
อ่าฮะ ค่ะ
acting เรื่องอารมณ์ใช่ไหมครับหรือว่าการเข้าใจบทหรือต่างๆแล้วอีกอย่างนึงก็คือ
ค่ะค่ะ
ร่างกาย
อืม
เห็นไหมฮะร่างกายคืออะไรถ้าวันนี้เราอยากเป็นนักแสดงที่ดีขึ้นจริงๆอ่ะ Blind Theater มันทำให้เราเป็นนักแสดงได้ประมาณหนึ่งแหละแต่เป็นเวทีของมิติแต่ว่าแต่เราอยาก
ค่ะ
challenge มากกว่านั้นนะเราอยากเป็นนักแสดงที่มองไม่เห็นแต่เล่นละครปกติอ่ะ
ค่ะ
ต้องทำยังไงเห็นไหมฮะแปลว่ามันมีเรื่องของกายภาพเข้ามาเกี่ยวแปลว่าทอฟฟี่เริ่มสนใจแล้วว่าเราจะเรียนรู้กายภาพพวกนี้จากวิธีไหนได้บ้าง
ใช่ อืม จากอะไรบ้างล่ะ
ใช่จากวิธีไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็เลยมีตรงนี้เกิดขึ้นมา
ใช่ครับก็คือเราก็มาเจอว่าเต้นนี่แหละมันอาจจะเป็นทำให้เราเข้าใจร่างกายได้มากขึ้น
แล้ว ค่ะ โอเคอ๋อค่ะ ประมาณนี้เลยอันไหนทอฟฟี่มี body language ที่อยากจะสอน movement ให้เพื่อนๆเป็น sample นิดหนึ่งได้ไหม
โอ้ sample เลยเหรอ
เออถ้าง่ายๆจะได้แบบตอนนี้อาจบางคนอาจจะหลับอยู่หรือเปล่าจะได้มีส่วนร่วมกับเรานิดนึง
สนร่วมนิดนึงใช่ไหมฮะ
อ่าสอนเขาหน่อยทำท่าไหนแล้วสื่อถึงอะไรอย่างเงี้ย
โอเคถ้างั้นทุกคนโหโยนยากเหมือนกันเนี่ยไม่ต้องจับตัวแล้วโอเค ท่าไหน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 คงไม่โดนยากจังวะ <laughs> โอเคอย่างงี้ถ้างั้นทุกคนอย่างงี้
ยกโยกหน่อยไหมยกโยก
ลอ งมันจะมี bounce bounce รู้จัก bounce ป่ะ
ไม่รู้คืออะไร
มันจะมี hip hop hip hop เฮ้ย hip hop yo รู้จัก hip hop ไหมฮะ
อันนี้รู้จักทุกคนรู้จักไหมฮิปฮอปอยู่แล้วแหละรู้จัก
โอเค ทุกคนรู้ไหมว่า hip hop เขาเต้นยังไง
อ่ะ stand up เลยค่ะตอนนี้ลุกขึ้นนิดหน่อยเร็ว
ยืนหน่อยยืนหน่อย ยืนกันหน่อย
ยืดแค่ยืดเส้นยืดสายนิดหน่อยอ่ะท็อฟฟี่
ถ้าใครสะดวกยืนนะฮะมา
ค่ะยังไงต่อเอ่ยยังไงต่อ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรา อ้าขานะครับประมาณหัวไหล่นะครับเนี่ยหัวไหล่ย่อเข่านิดนึงพี่จับพี่ย่อเข่านิดนึง
อ่ะ ย่อเข่าย่อเข่า
ย่อเข่านิดนึงแล้วก็เราจะย่อเข่าขาอยู่นิ่งๆนะแล้วเราจะโยกตัวไปทางซ้ายยกตัวอย่างเดียว
ยังไง อ่ะ ทางไหน ทางซ้าย
ยกตัวอย่างเดียว
โอ้ยเส้นยืดค่ะเส้นยืดตอนนี้เส้นยืดค่ะ
ยกตัวอย่างเดียว
อ่า
ยกตัวอย่างเดียวอันนี้
แค่นี้เหรอ
พี่จับ
จับท็อปจับท็อป
จับ
โอเค
โยก
ยกไปอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อแค่นี้
ซึ่งทุกคนไม่ทำหรอกผมทำอยู่คนเดียว
ทำค่ะพี่ทอฟฟี่พี่ทอฟฟี่พี่วีมีพี่ๆยืนลุกขึ้นทำอยู่ช้าๆนิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยว
<laughs> พี่ก็ทำอยู่นะ
ถ้าใครสนใจพาขึ้นมาบนเวทีเลยไหม
ขอ
มีใครอยากโยกย้ายขอตัวแทนหน่อยช่วยจิตอาสา
โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวขอน้องอาสา
มาจับดีกว่า
ค่ะขึ้นมาหน่อยค่ะ
สมัครนะคะ
มาจับจะเข้าใจกว่า
มาสัมผัสได้เร็ว
มาขอ3 คนมา
ขออาสาสมัครมาพาพี่ๆขึ้นเวทีหน่อยเร็ว
ออกเวทีหน่อยมาทุกคนมา
พี่ที่ยืนอยู่คือพี่ที่อยากขึ้นเวทีนะคะ
วันนี้ทอฟฟี่มาสอนด้วยตัวเองเลยนะคะ
ขอน้องอาสาสมัครมาช่วยหน่อยนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะได้ท่าเต้นเท่ๆกลับไป
ขอสัก3ท่านค่ะ3ท่านมีใครอยากมีส่วนร่วมกับเราบ้างเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวมีเพลงให้
ขอมากกว่า3ท่านได้ไหมคะเพราะมีคนยืนหลายท่านเลยค่ะ
อะไรนะฮะ
อะไรนะ
ขอมากกว่า3ท่านได้ไหมคะ ได้เลยค่ะพี่ขอน้องอาสาสมัครนะคะยังมีพี่ยืนอยู่นะคะขอ ยังมียืนอยู่อีก
ค่ะค่ะ
4คนนะคะขอพาพี่ๆขึ้นมาหน่อยนะคะ
อะไรนะคะ พี่วิค่ะพี่วิ
เอาข้างล่างก็ได้นะคะจะได้สะดวก
ได้ค่ะ
ไม่
อ๋อได้ค่ะอันนี้น้องใครอะ
น้องชื่อน้องเมษา
น้องเมษา อ่ะค่ะ
เกิดเดือนเมษา
อ๋อค่ะ อ่ะครบยังเอ่ย
เด็กข้างบนขาดคนนึง
อ๋อได้ค่ะตอนนี้มีกี่ท่านแล้วคะ2แล้วนะ
เนี่ยหางานให้น้องอีกแล้ว
ค่ะ เอาน้องบีมสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
อ่ะพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราทำความรู้จักกับเขาก่อนดีกว่าพี่วีไหน ขอมาน้องนิวมาช่วยหน่อยเร็ว
AD พี่ขอความช่วยเหลือหน่อย AD ของพี่
ค่ะพี่วิว่าไงคะ
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
อ๋อแป๊บนึงนะคะช่วย
มา
ตอนนี้ข้างพี่เป็นน้องคนแรกน้องเป็น
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
อ่ะดีค่ะน้องนิวสัมภาษณ์เลยลูก
โอเคสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
น้องเมษา
น้องเมษานะคะโอเค
น้องเมษาอยากเต้นเหรอลูก
น้องเมษาอายุเท่าไหร่คะลูก
เรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
ป.1
ประถมหนึ่งค่ะประถมหนึ่ง
อ่ะ นี่ฮิปฮอปฮิปฮอป baby
ประถมหนึ่ง
เดี๋ยวเตรียมเต้นค่ะเดี๋ยวเตรียม
โอเค เดี๋ยวน้องเมษาพร้อมที่จะเตรียมเต้นนะคะ เดี๋ยวพี่ทอฟฟี่กับพี่วินะคะ จะสอนเต้นแบบฮิปฮอปให้ดูนะคะ
ไหนน้องเมษาที่ไหนลูกผมไม่ไหน
นี่
นี่น้องเมษาอยู่ค่ะ
น้องเมษา ไหนน้องเมษาครับ
เมษา
พี่จับตัวหน่อยนะครับ โอเคน้องเมษา
หลุดเฟรมไหมโอเคค่ะ
ตอนนี้นะฮะผมกำลังจับตัวน้องเมษาอยู่นะฮะน้องเมษาพร้อมยังพร้อมยังคะ พร้อมยัง
อ่ะพร้อมค่ะเมษาตื่นนะลูกนะ
ตื่นนะ
เตรียมพร้อมนะ
กระโดดกระโดดก่อนกระโดดก่อนกระโดดก่อนกระโดดหนึ่งโอเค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 ออกมาโอ้โห
อ่ะ กระโดดกระโดดกระโดด warm โอ้พลังสุดพลัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหพลังเยอะจริงๆพี่ทอฟฟี่จัดเลยค่ะ
โอเค มาน้องเมษาย่อเข่าย่อเข่านิดนึงย่อเข่านิดนึง
พี่วีพี่ทอฟฟี่คะมีพี่ๆอยู่ข้างล่างด้วยนะคะเขากำลังรอเต้นกับพวกพี่อยู่นะคะ
ช่วยเพื่อนจับเพื่อนหน่อยช่วยจับเพื่อนหน่อย พร้อมไหมครับพร้อมนะ ย่อเข่าลง
ขั้นตอนแรกพี่ทอฟฟี่ให้ทำยังไงดีคะ
ก็เอียงตัวอย่างนี้เอียงตัวตามมาพี่มา โยกตามพี่
ย่อขาค่ะย่อขาลูก
เอ้ย
โอเคค่ะ ก็พี่ทอฟฟี่ทำท่าให้ดูคือโยกเข่าย่อเข่าลงนะคะ แล้วก็โยกไปทางซ้ายโยกไปทางขวานะคะ ขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะคะพี่ทอฟฟี่ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราย่อเข่าแล้วโยกซ้ายโยกขวาแล้ว
มือเรา
มือของเรานะคะ จะไปทางไหนคะ
โอเค ไปละพอไหมไม่หาไปแล้วไป เอาสวยโอเค
พี่วีคะหนูจะบรรยายข้างล่างให้ฟังนะคะ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
พี่ๆข้างล่างนะคะ มีอยู่4ท่านนะคะกำลังจะทำท่า
ฟังเพลงฟังเพลงเขามีเพลงไหมมีเพลงไหม
ไม่มีเพลง
ขอเพลงหน่อย
พี่เขากำลังจะย่อเข่าแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ทำให้ดูอยู่นะคะ ว่าตอนนี้คือทำท่าฮิปฮอปอยู่นะคะ
ตอนนี้ทุกคนข้างบนคือตอนนี้น้องเมษากำลังโยกอยู่ ตอนนี้เป็น น้องเมย์นะฮะอึ๊บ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 เอ๊ะเอ๊ะ
โอเค
เอ๊ะ เก่งมือไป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  โยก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 ไว้โยกไว้
โอเคค่ะพี่ทอฟฟี่บอกหน่อยท่านี้คืออะไร
อ่ะ จริงๆอ่ะ basic แรกๆเลยมันคือ groove เนาะแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าใน
ค่ะ
groove แต่ละ groove เนี่ยมันโยกแบบไหนนึกออกไหมแปลว่าตอนเต้นเองอ่ะมันจะมีแบบ1 2 3นับจังหวะใช่ไหมครับแต่ว่าฮิปฮอปหลักเขาเองคืออ่ะมันคือการโยก
ค่ะ ค่ะ
โยกก่อนโยกแบบโยกตัวเราต้องโยกตัวแบบไหนอย่างเงี้ยให้เราเข้าใจก่อนว่าculture
ค่ะ
ของเขาอ่ะมันเป็นแบบไหนก่อนอะไรเงี้ยครับเพื่อให้เราเข้าใจก่อนว่าการจัดระเบียบร่างกายหรือว่าการทิ้งน้ำหนักมันเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับในเบื้องต้นก่อนแล้วมันค่อยๆแบบเพิ่มท่าต่างๆเข้าไปอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ได้อ๋อนี่คือแค่เบื้องต้นเนาะค่ะขอบคุณน้องเมษาแล้วก็คุณบีมค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า โอเค
ค่ะ
น้องเมษาแบบ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้เต้นแล้ว
แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆ4ท่านที่อยู่ข้างล่างด้วย
ไหนเอาเรา
โต๊ะ
นะคะ
ขอบคุณ
น้องเมษา
ท่านทั้งสี่ท่านใช่ไหมคะที่อยู่ด้านล่างด้วยที่
ใช่ค่ะ4 ท่าน
โอเคตบมือหน่อยตบมือหน่อยทุกคนตบมือหน่อย
ให้ความร่วมมือกับเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
เออ โตโตขึ้นมาเต้นกับพี่นะลูก <laughs> เออ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในส่วนของการสอนท่าเต้นฮิปฮอปให้พี่ๆได้รู้จักกันนะคะ
มา
ว่าเต้นกันแบบไหนนะคะ
จริงๆอ่ะมันจะยากหน่อยเนาะเพราะพี่เวียบางทีมันอธิบายยากเพราะ
ใช่
ใช่
บางทีต้องอธิบายอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วอ่ะถึงเราอธิบายบางครั้งอ่ะ
ค่ะ
คลังภาพของคนไม่เท่ากันเพราะบางทีเราบอกว่ายกมือคนอาจจะไม่เข้าใจว่ายกมือแบบไหนยกมือสูงสูงไปทางซ้ายไปทางขวา
อืม ใช่ค่ะ ไปข้างๆอ่า
นึกออกไหมครับเพราะว่าเหมือนเรามีความพิการไม่เท่ากันแปลว่า
ใช่
พื้นฐานที่มันง่ายสุดของพีวีคือให้เขามาจับหรือเราไปจับเขา
ค่ะ
นึกออกไหมครับเพราะว่าเหมือนแบบการเต้นนะครับมันคือการที่เราอะมองเห็น
ค่ะ อืม
ก๊อปปี้ตามแต่ว่าเมื่อเรามองไม่เห็นนะ sense ที่มันตามมาคือการสัมผัส
อ๋อจริงสำคัญสำคัญมาก
มันต้องใช้สัมผัสมาก เมื่อเราสัมผัสได้แล้วเนี่ยเราจะมีคลังภาพประมาณหนึ่งแล้วเมื่อเรามีคลังภาพประมาณหนึ่งเนี่ยเราอธิบายมันจะเคลียร์มากขึ้น
ค่ะ
อ่า
แบบนี้นี่เองที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะขออีกรอบ
อะไรนะฮะ
เรียกว่าอะไรนะคะอีกรอบ
เรียกว่าอะไรนะ
ไอ้ท่าทางที่สอนมาเนี่ย movement ทั้งหลายแหละ
movement มันจะมีที่บอกว่ามี culture ของมันใช่ไหมว่าแต่ละ
อ่า
ท่าเต้นมันก็จะมีวัฒนธรรมของเขาอย่างเงี้ยครับเต้นลีลาเต้นอะไรเงี้ยเต้นบัลเล่ต์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ โอเคพี่เรียกว่าศิลปะการเต้นละกันเนาะ
อ่า
โอเคสั้นๆง่ายๆอ่ะค่ะ
ตอนนี้มีเบรกมาเสิร์ฟแล้วด้วย
อ๋อมีเบรกมา
เบรกมาเสิร์ฟเบรกมา
ค่
เสิร์ฟ
เสิร์ฟ
ะ
มีหน้าได้ยินเสียงแกว่งช้อนกันใหญ่เลย
ใช่ระหว่างที่พูดคุย
อร่อยไหมคะเบรก
เออ
<laughs> ค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะก็
แชร์ประมาณนี้เนาะเออ
ใช่เราทำความรู้จักน้องทอฟฟี่กันพอสมควรแล้วนะคะก็ขอบคุณมากที่ทอฟฟี่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ
ใช่ ใช่ถ้ามีโอกาสคิดว่าเดี๋ยวไปเรียนเต้นด้วยกันดีกว่าอะไรเงี้ยน่าจะช่วยได้เยอะอะไรเงี้ย
เพราะว่าใช่เพราะว่าตอนนี้ทอฟฟี่เขามีโปรเจกต์อยู่
ใช่
อะไรยังไงเดี๋ยวจะต้องติดตามเนาะกับ
อัปเดตกันอีกที
น้องทอฟฟี่เลยฝากผลงานได้ค่ะช่องทางการติดต่อ
ช่องทางการติดต่อใช่ไหมฮะก็ช่วงนี้เดี๋ยวSweet
ค่ะ
Series ครับมันจะมีซีซั่น2แล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะ on ช่วงประมาณมกราอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีซีรีส์อันนึงเป็นของ GMM Grammy
ค่ะ
on ช่วงปีหน้าเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังอุบไว้ก่อน
อุ๊บอุ๊บอุ๊บไว้ก่อนแต่เป็นซีรีส์วาย
แต่ถ้าตอนนี้มีใครอยากเป็น follower ผู้ติดตามเพิ่มต้องไปติดตามที่ไหนคะ
ติดตามชื่อว่าโอ้เขินเจทำไมต้องถามชื่อด้วยเนี่ยชื่อน้องลูกอมบน Facebook ได้นะครับ NONG วรรค LOOKOM นะครับไปตามได้
เธอใจง่ายเนาะแจกเขาทันทีเลย
ได้นะครับ
ยังไงฝากติดตามผลงานของน้องทอฟฟี่ของพี่วีด้วยนะคะทุกคนปรบมือค่ะขอบคุณมากค่ะ
มือมือ โอเค
เดี๋ยวคืนเวทีให้ทอฟฟี่แล้วก็น้องนิวต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะทานอาหารว่างให้อร่อยนะคะ
โอเค โอเคนิวกลับมาทำงานเดี๋ยวลูกมากลับมา
นิว
เดี๋ยวพี่วิ
ทำงาน
ขึ้นมาค่ะลูก
ยืนรอพี่วิยืนรออยู่ตรงนั้นสักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณโสพลทับกองนะคะ นักแสดงนักเต้นและพิธีกร คนพิการทางการเห็นนะคะที่
ไม่ต้องพูดยาวขนาดนี้จบได้เลย
ให้เกียรติมาบรรยายกับพวกเราในวันนี้นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงพักเบรกนะคะใครที่ต้องการที่จะไปเข้าห้องน้ำนะคะ
โอเค
ก็สามารถยกมือเรียกอาสาสมัครนะคะ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำก่อนได้นะคะประมาณ
ลงเองลงลงลง
15 นาทีนะคะ แล้วเราจะกลับมาในเวลา
เราต้องฝึกเราต้องฝึก
15 นาฬิกา 15 นาทีนะคะ เพื่อที่จะได้มาเข้าสู่ในการบรรยายในช่วงต่อไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ได้พักรับประทานอาหารสักครู่หนึ่งนะคะ